สลามอะลัยกุมเพื่อนๆ เบิดวันที่เท่าไหร่แล้วอะที่6ป่ะ การถือศีลอดเนี่ยมีคุณค่ามากมาย ถ้าตามหลักการเนี่ย ในเรื่องความ ปฏิรัติ คุณค่า ผลบุญอะ สองอย่างด้วยกัน ที่คนถือศีลอดจะได้รับหนึ่ง เขาจะมีความสุข ความดีใจตอนที่เขาได้ละศีลอด อันที่สองก็คือ วันที่เขาได้เข้าสวรรค์เขาจะมีความสุขอย่างมาก แล้วก็ ส่วนเรื่องทางร่างกายเนี่ย เป็นช่วงเดือนที่ ร่างกายจะถูกปรับเปลี่ยน ระบบ ล้าง สิ่งที่เป็นพิษในร่างกายออกไป บางทีบางวันเนี่ยเราเหนื่อยเราท้อเราหิวเราทรมาน ถ้าเกิดเราคิดว่าเราไหวอยู่เราอย่าได้แก้นะอย่าได้ละศีลอดเพราะแท้จริง ช่วงระหว่างนั้นน่ะคือการปรับของร่างกายของเรา แล้วก็ถ้าเกิดการถือศีลอดของเราไม่มีการเหนื่อยไม่มีการทรมานไม่มีการ หิวอะไรบ้างเลยเนี่ยมันก็ไม่เข้าเป้าของผู้ที่ว่า ถือศีลอด ต้องอดทนนะเพื่อนเพื่อนอดทน ซอบัร ผลรางวัลรออยู่ แล้วคนที่ถือศีลอดเนี่ยวัน รายาวัน ออกบวชเขาจะมีความดีใจมีความสนุกมีความสุข อดทนนะเพื่อนๆสลามอะลัยกุม